ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิ่งที่จะนำพาเราไป เราจะแสวงหาเอาสิ่งไหน ของที่มันมีหรือของที่มันไม่มี เราจะต้องไปแสวงหาเอาของที่มันไม่มี ใครเป็นคนบอกว่าไม่มี ก็คือใจของเราเป็นของที่ไม่มี ที่เรายังมีทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส มันก็จะนำพาเราไปสู่อบายภูมิสี่ ถ้าเรามีความโลภ ความโกรธ ความหลง มันก็จะนำพาเราลงไปสู่อบายภูมิสี่ เป็นของที่เราได้แน่นอนอบายภูมิสี่
เราทำไปหาของที่มันไม่มี ที่เรามีที่เราเป็นที่เราได้ อันนั้นเป็นของที่ไม่เที่ยง เราจะทำไปหาของที่มันไม่มี จะทำให้มันเกิดความไม่มีขึ้นมา ที่ใจของเรา โดยปกติใจของเราเนี่ย จะไปถูก ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันไปหุ้มห่อไว้ ใจมันก็เลยไม่มีโอกาส ที่จะได้ออกมาดูความจริง ในส่วนที่มันไม่มี เพราะเราไป หลงไหล อยู่ในทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส ไปหลงไหลอยู่ในความโลภความโกรธความหลง ไปหลงไหลอยู่ในความมีความอยากความอยากได้อยากมีอยากดี อยากได้ สิ่งโน้นสิ่งนี้ เรามัวไปหลงไหลอยู่กับของที่มันไม่มี กับของที่มันไม่ได้ ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสความโลภความโกรธความหลง ไม่ใช่ว่าเป็นของที่เราจะได้ เป็นของที่มันจะนำพาเราลงไปส่ง ในอบายภูมิสี่เท่านั้นเอง ถ้าเราไปได้ถ้าเราไปมี มันจะนำพาเราไปส่งที่อบายภูมิสี่นะ แต่ถ้าหากเราไม่ได้เราไม่มี เราวางหมด ทั้งสังสารวัฏ พอเราเห็นแล้วว่าสังสารวัฏอันนี้มันอยู่ด้วยความไม่เที่ยง อยู่ด้วยความเป็นทุกข์อยู่ด้วยความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ถึงว่าสังสารวัฏอันนี้ไม่น่ารื่นรม สุดท้ายมาถ้าเราเห็นว่า สังสารวัฏอันนี้ไม่น่ารื่นรม มันก็จะนำพาเราไปสู่ เทวโลกพรหมโลกนิพพาน ตามกำลัง มันเป็นเหมือนกันกับเครื่องยนต์ ที่มีน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นตัวผลักดัน ให้มันเกิดเป็นเครื่องยนต์ขึ้นมา ถ้า น้ำมันมันไม่ดี มันก็ ส่วนประกอบมันไม่ดี ฉะนั้นส่วนประกอบมันจะต้องสมบูรณ์แบบ ในธาตุทั้งสี่ ฉะนั้นวิธีการคิดในภาคปฏิบัติ คนส่วนหนึ่ง คือในการประกอบความเพียร หรือในการดำเนินตามแนวทางของ บริษัทสี่ คือเป็นภิกษุเป็นสามเณรเป็นอุบาสกอุบาสิกา ดำเนินตามแนวทางของบริษัทสี่ ถ้าเรามาทำความเข้าใจ ในธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้าจริงๆแล้วนั้น พระอรหันต์จะไม่สิ้นไปจากโลก นะ บทสนทนาระหว่างพระเจ้าปเสนทิโกศลกับผู้เจ้า พระเจ้าปเสนทิโกศลส่ง พวกราชบุรุษ ปลอมบวชเป็นฤาษีชีไพรเป็นอะไรต่ออะไรไป สืบราชการ พอเวลาเขาเดินกลับมา พระเจ้าปเสนทิโกศลก็รู้อยู่แก่ใจว่าไอ้ พวกนักบวช เหล่านี้เป็นนักบวชที่ปลอมบวช พระเจ้าไม่พูดถึงเลย พระเจ้าปเสนทิ ถามทูลถามพระเจ้าว่า นักบวชเหล่านี้ระหว่างองค์ที่หนึ่งถึงองค์ที่สิบ มีใครบ้างที่มี เป็นพระอริยะ พระเจ้าไม่ได้พูดถึงนักบวชเหล่านี้ พระเจ้าบอกว่าใครก็ตาม ที่มาดำเนินตามแนวทางของมรรค คือศีลสมาธิปัญญา พระอรหันต์จะไม่สิ้นไปจากโลก เหมือนกันกับนกที่บินไปในอากาศมันไม่หลงฝูง นกบินไปในอากาศไม่มีรอยแต่มันไม่หลงฝูง แนวทางธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้าถ้าเรามาทำความเข้าใจกันจริงๆ ที่เรามีปัญหาอยู่ทุกวันนี้เพราะ มันเพี้ยน องศามันก็เลยผิด เหมือนกับเราวางเข็มทิศ พอวางเข็มทิศที่องศามันผิดเท่านั้น มันหลุดออกไปเลย หลุดเป้าหมายออกไปข้างนอก นะพอวางเข็มทิศมันผิด มันเพี้ยนไปนิดเดียว ระยะทางมันไปไกลเลย นั่นมัน การธรรมะ การพิจารณาธรรมะหรือการทำความเข้าใจกับคำสั่งสอนของพระเจ้า ถ้าหากเราทำตามแนวทางมันจริงๆ จะยกอะไรขึ้นมาเป็นเครื่องดำเนิน ในชีวิตของเรา เรามาสำรวจดูที่ว่า ศีล สมาธิปัญญา มันบริบูรณ์หรือยัง ศีลเราบริบูรณ์แล้ว ไม่ว่าจะเป็นศีลห้าศีลแปดศีล สิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ตาม มันมีอยู่ข้อเดียวศีล รักษาข้อเดียว รักษาได้ทั้งหมด คือรักษาลงมาที่ใจ ศีลก็คือการสังรวมกายสังรวมวาจาสังรวมใจเนี่ย กายแล้วเราก็สำรวมแล้วใจเราก็สังรวมแล้ว สมาธิ ความตั้งมั่นของใจ เป้าหมายของเรา จะเดินตามแนวทางของสมถะ หรือของวิปัสสนาหรือของฌาน มันมีอยู่แค่นี้ทางที่จะเดิน ปัญญากับสติรอบรู้กันอยู่ มีแต่สติกับปัญญารอบรู้กันอยู่นอกนั้นเป็นอาการทั้งหมดเนี่ย ฉะนั้นมรรคผลนิพพานมันไม่ได้ไกลเกินเอื้อม ถ้าเราจะดำเนินตามแนวทางของมันจริงๆ ดูอย่างครูบาอาจารย์หรืออุบาสกอุบาสิกาต่างๆในยุคก่อน ที่เขาประพฤติปฏิบัติกันมา ตั้งแต่ในสมัยหลวงครั้งพุทธกาลก็ตาม อย่างนางวิสาขา อนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขาฟังธรรมผู้เจ้า ในอริยสัจสี่ อนุบุพพิกถาศีลกถาภาวนากถาอริยสัจสี่ เขาก็มีดวงตาเห็นธรรมขึ้นมา ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นสิ่งนั้นตั้งอยู่สิ่งนั้นสลายไปเป็นธรรมดา เขาก็ทำลายตัวสังโยชน์โยชน์คือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉา ฉะนั้น การทำงานในครั้งก่อนกับปัจจุบัน คำว่าอริยสัจสี่ อริยสัจสี่ก็คือไตรลักษณ์คือของที่ไม่เที่ยง สิ่งใดสิ่งหนึ่ง สิ่งที่เราเห็นอยู่ทั้งโลก เป็นของที่ไม่เที่ยงด้วยกันทั้งหมด ในเมื่อเป็นของที่ไม่เที่ยง มันเกิดมาจากอะไรมันเกิดมาจากสังขาร บ้านช่องห้องหออะไรต่ออะไรต่างๆพวกนี้เกิดมาจากสังขาร สังขารเป็นของที่ไม่เที่ยง สิ่งที่เราปรุงแต่งขึ้นมานั้นจะเที่ยงได้ยังไง เพราะตัวสังขารก็เป็นของที่ไม่เที่ยงแล้วเนี่ย สิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่เที่ยง สิ่งนั้นจะว่าเป็นตัวเป็นตนได้ยังไง ไม่ใช่ เมื่อไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เพราะของมันไม่เที่ยงก็คือเป็นทุกข์ ของมันเป็นทุกข์ก็คือไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เนี่ย ถ้าเราเห็นว่า ร่างกายของเรานี่ ยืมมันใช้ไปอยู่ชั่วคราวเหมือนกันกับเรามาเช่าบ้านเขาอยู่ เรามาเช่าบ้านเขาอยู่นะร่างกายของเรา แล้ววันหนึ่งเราจะต้อง คืนบ้านนี้เขาไป แล้วเรามาค้าขาย เรามีทรัพย์สมบัติพอหรือยัง ที่เราจะไปหาบ้านใหม่อยู่ เราจะไปหาภพใหม่อยู่นั่น เราเข้าใจตัวเราอย่างนั้นหรือยัง หรือเราไม่ได้มองดูตัวของเราเลยว่า เรามาเกิดในโลกมนุษย์นี่ เราจะเป็นเจ้าของโลกนี้ทั้ง โลก หรือเราจะเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติทั้งหมดในโลกนี้ ได้ ด้วยเหรอนั่น ของสมบัติในโลกเป็นสมบัติที่จะต้องแบ่งปันกันใช้สอยตามสมควรแต่ละคน แต่ละฐานะ ไม่ใช่ว่าเราจะเอามาใช้คนเดียวทั้งหมด แล้วคนอื่นไม่ต้องใช้ หรือเอามากินคนเดียวทั้งหมดคนอื่นไม่ต้องกิน มันเป็นไปได้ด้วยหรือ ในความคิดของเรา เราอยากได้ทรัพย์สมบัติทั้งโลกนี้ มาไว้เป็นของเราแต่คนเดียว มันเป็นไปได้ด้วยหรือ เราอยากได้ หน้าที่การงานต่างๆทั้งหมดในโลกนี้มาเป็นของเราแต่ผู้เดียว มันเป็นไปได้ด้วยหรือ ในความคิด มันเป็นไปได้แต่ความจริงมันเป็นไปได้ไหม เหมือนกับเราว่าจะกินข้าววันนี้ให้เต็มที่เลยไม่ต้องกินวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ ปีนี้ปีหน้าอย่างนี้ มันเป็นไปได้ด้วยหรือ เมื่อถึงเวลา ตามวิสัยของเราที่เคยกินกี่ชั่วโมง เคยทานมื้อเดียว พอถึงรอบวันก็ต้องมาทาน ในรอบยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็กลับมาทาน ไม่ใช่ว่าเราทานวันนี้แล้วเราจะไม่ต้องกินอีก ก็ไม่ใช่อีก เหมือนกับเราหายใจนี่ หายใจเข้าไปแล้วเราจะไม่หายใจออกมาอีกก็ไม่ใช่อีก ฉะนั้นในสังสารวัฏอันนี้ มามองดูว่ามีใครได้อะไร แม้แต่พระเจ้าจักรพรรดิก็ยังไม่ได้เลย สังสารวัฏอันนี้ก็เป็นไปตามธรรมชาติของมันคือธรรมดา มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาของมันนั่น ฉะนั้น เราจะต้องไปแสวงหาเอาของที่มันไม่มี ใครเป็นคนบอกว่าไม่มีก็คือใจของเรานี่เป็นของที่ไม่มี ที่เรามี อย่างมีทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส มันก็จะนำพาเราไปสู่อบายภูมิสี่ ถ้าเรามีความโลภความโกรธความหลง มันก็จะนำพาเราลงไปสู่อบายภูมิสี่ เป็นของที่เราได้แล้ว ได้แน่นอนอบายภูมิสี่ ไม่ว่าเราจะไปเป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าเปรตนั้นมีสิบสองตระกูล สัตว์เดรัจฉานไม่ต้องไปพูดถึงว่ามันมีกี่ตระกูล สัตว์บกมีอยู่เท่าไหร่สัตว์น้ำมีอยู่เท่าไหร่ อสุรกายสัตว์นรก สัตว์นรกนี่มีอยู่สิบหกแดน แดนที่หนาแน่นที่สุด เป็นแดนพิเศษอีกแดนหนึ่ง เป็นแดนที่สิบเจ็ด เรียกโลกันตนรก รองลงมาก็คืออเวกีนรก รองลงมาก็คือโลหะกุมพีนรก แต่ละแดนนี่จะมีสิบหกบ่อของการทรมาน มีอายุตั้งแต่อเวกีมาถึง นรกธรรมดานี่มีอายุไข แต่โลกันตนรกไม่มีอายุ ในตำนานท่านบอกว่านิพพานของเมืองนรก คือไม่มีอายุ ฉะนั้น สิ่งที่จะนำพาเราไปบัดนี้ เราจะแสวงเอาสิ่งไหน ของที่มันมี ก็อย่างความโลภความโกรธความหลง มันก็จะนำพาเราไปอบายภูมิสี่ ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส มันก็จะนำพาเราลงไปอบายภูมิสี่ ส่วนของที่ไม่มีบัดนี้ มันจะนำพาเราไปไหนบัดนี้ มันจะทำนำพาเราไปเทวโลกพรหมโลกนิพพาน เราจะเอาส่วนไหน เราจะแสวงหาส่วนไหนนะในโลกนี้ ในฐานะที่เราเป็นบริษัทสี่ แต่ถ้าหากเรามีแนวทางในการปฏิบัติ ไม่ต้องปริยัติมาก ไม่ต้องศึกษาเล่าเรียนอะไรมากมาย กำหนดลงไปที่ใจเราเลย ใจนี่มันเป็นของที่เที่ยงแล้วหรือ หรือใจนี้เป็นของที่ไม่เที่ยง ถ้ามันยังเป็นของที่ไม่เที่ยงมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ไอ้ความเปลี่ยนแปลงอันนั้นเราจะว่ามันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ถ้าว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นทุกข์ เราจะยินดีในความเปลี่ยนแปลงทำอะไร เราก็ต้องแสวงหาวางสิ่งที่มันเป็นทุกข์ลงไป ไปหาของที่ไม่ทุกข์ ไปหาความสงบ ไปหาความรู้ยิ่ง ในสัจธรรมทั้งสี่เนี่ย นั่นมันจะนำพาเราไป ฉะนั้นความแตกต่างในภาคปฏิบัติ ทุกวันนี้เราไปเข้าใจ เพี้ยนไป จากภาคปฏิบัติ เอาอย่างตัวอย่าง บัณฑิตสามเณร คนเมืองราชคฤห์ อายุเจ็ดปี เขาอยากเรียนกรรมฐาน เขาประกาศไปทั่วเมืองราชคฤห์ ไม่มีใครสอนกรรมฐานให้ แล้วก็เลยเดิน บ่นมาที่วัดเวฬุวัน หม่อมฉันอยากเรียนกรรมฐาน ใครก็ตามที่มาสอนหม่อมฉันให้เรียนกรรมฐาน มาให้กรรมฐานกับหม่อมฉัน จะให้หม่อมฉันไปกระโดดเหวทิ้งโจรก่อนก็ได้ แล้วถึงขึ้นมาฟัง หรือจะให้หม่อมฉันเอาศีรษะ ฝนกับหินกำแพงเมืองราชคฤห์ ให้เหลือแต่คอแล้วก็ถึงมาฟัง หรือจะให้เอาส่วนเท้าฝน ให้เหลือแต่บั้นเอว แล้วก็ถึงมาฟังก็ยินดีที่จะทำ ผ่านไปที่กุฏิพระสารีบุตรพระสารีบุตรเลยถามว่าไอ้หนูแกพูดอะไร โอ้ยหม่อมฉันอยากเรียนกรรมฐาน แต่หม่อมฉันก็บ่นไปทั่วเมืองราชคฤห์แล้วไม่มีใครสอนให้ เออถ้างั้นเธอมานี่เดี๋ยวเราจะสอนกรรมฐานให้ เอาน้ำใส่หัว แล้วก็เอาลูกไอ้นั่นใส่ แล้วก็โกนหัว โกนหัวไปแค่ครึ่งเดียวยังไม่ได้เรียนกรรมฐานเลย พอเห็นผมที่ร่วงลงไปถึงดิน แล้วก็อาจารย์ที่โกนหัวก็เหยียบไปเหยียบมา ไม่เห็นผมว่ามันมีอะไร มันมีตัวมีตนที่ตรงไหนในผม เห็นผมไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ผมก็เป็นธาตุอันหนึ่งคือดิน เมื่อเหยียบไปผสมไปกับดินก็คือเป็นดินอันเดียวกัน พอบอกว่าผมก็คือดินนะ จิตก็ตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรค ทำลายอาสวะกิเลสสิ้นไปเลย พร้อมทั้งปฏิสัมภิทาญาณนั่น เขาคิดยังไงกับเรา เขาเห็นยังไงกับเรา แตกต่างกันยังไงกับเรา เพียงแต่เขาอยากเรียนกรรมฐาน เขามีศรัทธาอยากจะเรียนกรรมฐาน ยังไม่มีใครสอนกรรมฐานให้เลยเพียงแต่เห็น ผมตัวเองที่ร่วงลงไปถูกดิน อาจารย์ที่โกนหัวให้ก็เหยียบไปเหยียบมาดินกับผมก็เป็นอันเดียวกัน แค่เห็นว่าผมกับดินมันเป็นอันเดียวกันแค่นั้น
กำหนดการกิจกรรมของวัดเวฬุวันในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมทำบุญวันสงกรานต์ วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีเททองหล่อ รูปเหมือนหลวงปู่เสากันตสีโลหนึ่งองค์ รูปเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหนึ่งองค์ รูปเหมือนหลวงปู่สาครธัมมาวุโธสามองค์ ณ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมถวายปัจจัยสนับสนุนโครงการต่างๆของหลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ ได้ที่ บัญชีวัดเวฬุวันธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง